พระราชดำริฝนหลวงสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ <coughs> กอบกับคณะรัฐมนตรีจังหวัด Nakronsawan Provice ได้จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระ
ล้วนมีจิตปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่คณะรัฐมนตรี
ปวงประชาขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด หลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี
ทรงภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่
ได้ชมนิทรรศการนะครับ ชมนิทรรศการฝนหลวงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งท่านก็นำ
498 เป็นวันที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริ และเป็นองค์ประกอบในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศจวบจนถึงปัจจุบัน จนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมายนานับประการ ซึ่งพระเมตตาธรรมและพระจริยธรรมที่ล้ำเลิศยิ่งในพระมหากรุณาธิคุณ
เดี๋ยวครับ และนี่จะเป็นตัวอย่าง เป็นตัวเรียกก่อนแรก นี่จะเป็นแบบก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น
มหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร